สวัสดีครับชาวเจาะลูกหนังครับวันนี้ก็มีทรรศนะฟุตบอลมาฝากกันเช่นเคยนะครับเราไปดูกันฟุตบอลในคืนวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายนนะครับมีด้วยกัน 5 คู่ครับโดย 4 คู่เป็นพรีเมียร์ลีกครับและอีก 1 คู่เป็นศึกลาลิก้าของสเปนนะครับเราเริ่มกันคู่แรกครับที่คาเวนคอตเทจครับฟูลแลมเปิดบ้านพบกับเชลซีครับเป็นลอนดอนดาร์บี้ครับเวลา 2 ทุ่มตรงนะครับคู่นี้ครับมาเจอกันมาแล้วครับในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกเป็นฟูลแลมที่บุกไปชนะเชลซีได้ครับ2-1ครับเกมนี้ก็เราบอกว่าฟอร์มล่าสุดของฟูลแลมนั้นบุกไปแพ้บอร์นมัธมา 1-0 นะครับก่อนหน้านั้นก็ชนะลิเวอร์พูลมา 3-2 ส่วนเชลซีก็ล่าสุดนะครับก็เล่นกลางสัปดาห์ครับแพ้กับลิเกียววาซอในบ้านครับ1-2 ครับส่วนเกมลีกก็สัปดาห์ที่แล้วก็เสมอกับอิปสวิชมา 2-2 ผลงานของเชลซีเอาจริงแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในช่วงนี้ครับก็มองว่าฟูลแลมมีความสม่ำเสมอมากกว่าครับโดยเฉพาะการเล่นในบ้านเชื่อว่าฟูลแลมน่าจะเฉือนเอาชนะเชลซีได้ครับ2-1 ส่วนคู่ที่2ครับเป็นเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านครับพบกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์เรอร์นะครับแมนยูเพิ่งเข้ารอบในยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนะครับอย่างหวุดหวิดครับเล่นกับลียงถึง 120 นาทีนะครับหลายคนก็ยังประทับใจอยู่แต่เกมนี้กลับเล่นในลีกเจอกับวูฟที่ชนะมา 4 เกมติดนะครับผลงานของแมนยูในลีกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับและล่าสุดเนี่ยก็มีการออกมาประกาศแล้วว่าจะมีการให้โอกาสเด็กเยาวชนลงเล่นครับในลีกนะครับเพื่อที่จะถนอมตัวจริงตัวหลักไว้ในเกมยูโรปาลีกเรื่องนี้ก็เชื่อว่าเกมนี้วูฟก็น่าจะไม่เสียเปรียบอะไรมากเท่าไหร่ครับแล้วฟอร์มของวูฟกำลังดีด้วยครับคู่นี้เชื่อว่าน่าจะมีโอกาสที่จะเสมอกันก็ค่อนข้างจะสูงนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้น่าจะยิงประตูกันเยอะด้วยครับเชื่อว่าแมนยูจะเสมอกับวูฟได้ครับ2-2ครับในเกมนี้ส่วนคู่ที่3ครับอิปสวิชทาวน์เล่นที่พอร์ตแมนโรดครับในบ้านเจอกับอาร์เซนอลนะครับอิปสวิชนะครับล่าสุดเสมอเชลซีได้ 2-2 กลายเป็นทีมที่เก่งนอกบ้านนะครับอิปสวิชเนี่ยแต่มาเล่นในบ้านพวกเขามักจะทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับเกมในบ้านล่าสุดเนี่ยแพ้วูฟ1-2นะครับเกมนี้เจออาร์เซนอลครับทีมรองจ่าฝูงที่จะบอกว่าโอกาสลุ้นแชมป์นั้นก็ยากลำบากแล้วนะครับแต่พวกเขาเพิ่งเข้ารอบรองชนะเลิศในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาก็ทำให้น่าจะมีกำลังใจมากขึ้นเกมนี้ก็น่าจะหมุนเวียนนักเตะนะครับหลายๆคนที่อยู่ในนั่งสำรองอาจจะได้ลงยืดเส้นยืดสายบ้างนะครับในเกมนี้แต่ว่าเรื่องของคุณภาพของนักเตะก็เรียกว่าไม่น่าจะแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับเกมนี้เอสวิเล่นในบ้านก็จริงครับแต่เชื่อว่าพวกเขาก็ไม่น่าจะต้านระบบการเล่นหรือแนวรุกของอาร์เซนอลได้นะครับเชื่อว่าเกมนี้อาร์เซนอลบุกมาชนะเอฟสวิททาวน์ได้ครับ3-1นะครับคู่ต่อมาครับเลสเตอร์ซิตี้เล่นที่คิงพาวเวอร์สเตเดียมครับพบกับลิเวอร์พูลเลสเตอร์5เกมหลังสุดนะครับเสมอมา4เพิ่งมาเสมอเกมล่าสุดครับในการบุกไปเยือนไบรตัน 2-2 นะครับส่วนลิเวอร์พูลครับต้องการชนะแค่2เกมจะเป็นแชมป์ครับดังนั้นก็ต้องบอกก็รู้ว่าเกมนี้เน้นแน่นอนครับลิเวอร์พูลครับต้องการจะบุกมาเก็บ3แต้มนะครับแล้วก็เชื่อว่าศักยภาพของลิเวอร์พูลนั้นดีเกินกว่าที่ทางด้านทีมเลสเตอร์จะรับมือไหวนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลบุกมาชนะเลสเตอร์ได้ครับ3-0 คู่สุดท้ายครับเป็นลาลิก้าสเปนครับเรอัลมาดริดจะพบกับแอตเลติกบิลเบานะครับเรอัลมาดริดเกมล่าสุดเพิ่งตกรอบในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์มานะครับแพ้อาร์เซนอลขณะที่แอตเลติกบิลเบาก็5เกมล่าสุดไม่แพ้ใครครับเสมอมา3และชนะ2ครับเกมล่าสุดเล่นในยูโรปาลีกก็ชนะเรนเจอร์มา 2-0 ในช่วงกลางสัปดาห์เหมือนกันนะครับเกมนี้ถือว่าเป็นเหมือนกับงูเหลือมกับเชือกกล้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเรอัลมาดริดจะเล่นได้ดีครับในการเจอกับแอตเลติกบิลเบาโดยเฉพาะการเล่นในบ้านนะครับไม่ค่อยพลาดแล้วก็เชื่อว่าเกมนี้เรอัลมาดริดก็มีโอกาสครับที่จะเปิดบ้านแล้วถล่มเอาชนะแอตเลติกบิลเบาไปได้อีกนะครับสกอร์น่าจะเป็น3-1ครับสำหรับคู่นี้ครับและนี่ก็คือทรรศนะฟุตบอลครับของวันนี้ครับ